สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ก็ นี่คือแบบเป็นครั้งแรกในรอบแบบ เป็นปีแล้วไหมที่อาจารย์ไม่ได้อัด คลิปที่เห็นหน้าตัวเองนะคะ ก็ นานมากนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากที่เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะได้มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะ คือไม่ได้เห็นหน้ากันแบบนานมากๆนะ แต่ถ้าใครอยากจะเห็นตัวจริงๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียนคลาสกับอาจารย์ได้ วันนี้อาจารย์อยากจะมาประชาสัมพันธ์คลาสไพ่ยิปซีเงินล้านนะคะ ของอาจารย์วันที่ 30 กันยายนนี้ถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ 2 วันนะ จัด 2 วันที่เดอะสตรีทรัชดานะคะ ราคา 6,999 บาทนะคะ บวกจากราคาเต็ม 10,000 บาทนะ ให้แค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีรุ่นเดียวด้วย เพราะว่าอาจารย์ ไม่เคยจัดเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์อาจจะไม่ได้จัดแล้ว เพราะว่าอาจารย์จะทำคลาสออนไลน์ต่อไป เพราะว่าราคา 6,999 เนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าเท่ากับราคาคลาสออนไลน์ ดังนั้นคือแบบ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้จัดตัวตัวแล้วนะคะ ดังนั้นเป็นโอกาสพิเศษมากๆที่ใครอยากเจอตัวจริงนะคะ ซึ่งลูกศิษย์ขอมาเยอะมาก แต่ว่า 6 ปีแล้วอะคืออาจารย์ไม่เคยแบบเปิดโอกาสนะคะ ให้ได้เจอเลย แล้วก็อันนี้คือโอกาสที่ดีมากๆ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์แบบมากมากๆจริงๆนะคะ ถ้าว่างนะคะ ถ้ามีโอกาสขอให้ได้มาเลย เพราะว่า จะบอกว่าการที่จับมือต่อมือทำแบบตัวตัวเลยเนี่ย คือมันแทบจะหาโอกาสนี้ไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย สามารถที่จะเอาไปดูให้ตัวเองก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าหมอดู หรือต้องไปปรึกษาใครอีกนะคะ หรือเราอาจจะไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอาจารย์ค่าตัวเนี่ย อันดับต้นๆของเมืองไทยทำยังไงบ้างนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาจริงๆ อ่ะ อาจารย์โพสต์เอาไว้ใน สักครู่นะคะ ไว้ในชุมชนน่ะ รายละเอียด แล้วก็อาจารย์ส่งไปใน LINE @ Official แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดนะ อยากให้ทุกคนมาเจอกันตัวเป็นๆนะคะ เพราะว่าโอกาสเนี้ยมัน ไม่มีอีกแล้วนะคะ เป็นโอกาสเดียวเลยที่เราจะได้เจอกัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่เข้าไปดูในชุมชนของช่องอาจารย์นะคะ มันจะไม่เห็นนะดิ พอมันเป็นแบบเนี้ย ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือจะแถมจะให้ไพ่ยิปซีปลุกเสกไปด้วยสำหรับลูกศิษย์โดยเฉพาะเลยนะคะ บอกเลยว่ายังไงก็แม่นแน่นอนนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้อะนะคะ รุ่นต่อไปก็จะไม่ได้แล้วนะ ก็คือพิเศษที่สุดสำหรับรุ่นแรกเลย ใครที่เข้ามาถือว่ามีบุญสัมพันธ์มาก มีบุญสัมพันธ์มาก คุณได้ฟังคลิปนี้คุณมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์มากๆเลยนะคะ แล้วใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมาก็มีหลายวิธีการ 1 คือการโทรปรึกษาเนี่ยคือวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ 2 คือผูกจิตผูกรัก พิธีแก้กรรมความรักนะคะ พิธีสะเดาะเคราะห์ พิธี ตัดมือที่3นะคะสำหรับคนที่แฟนนอกใจหรือ มีหลายๆอย่างอะค่ะลองเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ ส่วน เครื่องรางเครื่องรางก็จะเป็นอะไรที่แบบเนี่ยอาจารย์ก็ใช้นะคะ เนี่ย สวดนะคะ แล้วก็ใช้ก่อนขึ้นไลฟ์ก่อนขึ้น YouTube นะคะ สำหรับคนที่เป็นหมอดูนี่ก็ต้องใช้นะ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค้าขายพูดอะไรลูกค้าเชื่อ ลูกค้า CF นะคะ แล้วก็แป้งนะนะคะ แป้งนะ อันนี้อาจารย์ของอาจารย์ใช้เบอร์2นะคะ เบอร์2ก็สีผิวอาจารย์นี่แหละนะคะ เดี๋ยวขาวขึ้นแล้วจะปรับไปใช้เบอร์ไอ้นี่แหละ เบอร์1ละนะคะ แล้วก็น้องเพนดูลัม เดี๋ยววันนี้เราจะแขวนเพนดูลัมให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็น้ำหอมเสน่ห์ก็จะช่วยดึงดูดแฟนเก่ากลับมาได้เช่นกันนะคะ ดึงดูดแฟนเก่ากลับมาวาจาศักดิ์สิทธิ์เฮงการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะแขวนเพนดูลัมด้วย อันนี้ก็จะสำหรับคนที่งบประหยัดค่ะ เครื่องรางนะคะ งบประหยัดก็จะถูกกว่าพิธีกรรม แล้วก็ถูกกว่า หลายๆอย่างนะคะ คนที่อยากได้แบบราคาเบาๆสบายๆก็มาบูชาเครื่องรางได้นะคะ มาเริ่มกันเลยคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ คือแบบไม่ได้เจอหน้านานมากนะคะทุกคน <laughs> แบบหนึ่งนะ อาจารย์ขอสลับไพ่หน่อย ก็เดี๋ยวเราจะให้เทคนิคเลยนะคะ ของอาจารย์สังเกตเวลาอาจารย์สลับไพ่เนี่ย อาจารย์ก็จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ บอกเลยว่าละเอียดมากนะคะ ละเอียดสุดๆเลย จะให้เคล็ดลับทั้งหมดเลยสำหรับลูกศิษย์ที่มาเรียนรุ่นเดียวเท่านั้น รุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้น เพราะอาจารย์ไม่ได้มีแพลนที่จะจัดอีกนะคะ เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเลย โอกาสแบบนี้บอกเลยว่าถ้าพลาดนี่คือ หาไม่ได้อีกแล้วอะราคานี้ก็หาไม่ได้อีกแล้วอะจริงๆ ราคาเท่าคลาสออนไลน์เลย มาดูแรนดอมคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะวางไพ่เลยนะ เหมือนทุกๆวันแหละ ทุกๆวันเราเห็นมือใช่ไหม แต่เห็นหน้าอาจารย์แหละ ดีละ <laughs> อาจารย์ก็จะมีเทคนิคการเปิดไพ่ 20 ใบนะคะ เปิดมาแบบนี้เลยใน YouTube อุ๊ย 21 ใบแล้วหนึ่ง แล้วก็จะขยายด้วยไพ่ยิปซีปลุกเสกนะคะของเรา โอ้ ทุกคนไพ่ดีมากไพ่ขึ้น10เหรียญตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ10เหรียญตำแหน่งเดียวกันเลยไพ่ก็จะบอกว่าอันนี้ดีมากคือพลังงาน energy ดีมากนะคะ The Empress คือพี่ตั้งจิตว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอะเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะแล้วเพิ่งไพ่ The Empress ขึ้นมา2ใบนั่นหมายความว่าเขาคิดกับคุณแบบเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นคนที่เขารักมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้คือจะบอกเลยว่า รักมากๆรักมากแบบชนิดที่ว่า ความเป็น The Empress อะขึ้นมา2ใบขนาดเนี้ย คิดดูนะ The Empress ขึ้นมา2ใบบาร์บี้สลับ2สำรับใช่ไหม ไพ่10ถ้วย10เหรียญขึ้นมา2ใบ ความเป็นครอบครัวความเป็น แม่ของลูกความเป็นพ่อของลูกความเป็นคนที่จริงจังในความสัมพันธ์เขาอยากจะจริงจังกับเราในความสัมพันธ์มากๆนะคะแล้วแบบที่เจ็บที่สุดก็คือไพ่10ถ้วยกับไพ่10เหรียญมาในตำแหน่งเดียวกันนั่นหมายความว่า มันตอกย้ำโอ้ my god เดี๋ยวทุกคน10ถ้วยมา2ใบโอ้โหคือพลังงานโคตรดีเลยอะ คนคนนี้คือใครเนี่ยที่คุณถามถึงอะ จะบอกว่าเขารักคุณมากแบบ ทุกคนดู10ถ้วย2ใบความเป็นครอบครัว10เหรียญ2ใบความเป็นครอบครัว The Empress 2ใบ แล้วก็ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้ว มาขนาดนี้คือไม่ปังได้ยังไงอะคนคนนี้คือใครก่อนเขารักคุณมากเลยนะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเลยนะบอกเลย มันปังมากเธอ energy นี้ดีมากๆนะคะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของลูกบางเคสอะนะคะอาจจะเคยมีลูกด้วยกันเคยแต่งงานกันแล้วมีความเชื่อมโยงนะคะในเรื่องของลูกด้วยนะคะ The Sun กับไพ่ Death นะคะเขาอยากจะจบสิ่งที่มันไม่ดีจบ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปให้มันลงเอยกันให้มันกลมกล่อมให้มันเป็นครอบครัวนะคะไพ่เวรกรรมขึ้นมาตรงกลางนั่นหมายความว่าไม่ว่าอะไรที่ยังทำให้คุณกับเขาณตอนนี้ยังไม่ success ยังไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะทำมันให้ดีอะอยากจะตัดกรรมทุกสิ่งทุกอย่างออกไปเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยได้รักกันแบบ หวานชื่นรักกันแล้วเป็นครอบครัวกันจริงๆนะแล้วเผลอๆคนคนนี้เคยคิดในเรื่องของการมีลูกกับคุณด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่เลิศมาก energy กองนี้เดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตไปเอาไพ่แป๊บหนึ่งนะคะนอกจาก3สำรับ2สำรับแล้วยังมีต้อง3สำรับอีกนะ คนมันอ่านไพ่ละเอียดก็เงี้ยแป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้วบาร์บี้อาจจะมีเก่งๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าบาร์บี้ไม่ได้แบบ เปิดไพ่แบบ เห็นตัวมานานมากแบบเป็นปีๆแล้วนะคะเป็นปีๆแล้วจริงๆปีกว่าด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า นอกจากเขาคิดกับเราเป็นครอบครัว Family แล้วเนี่ยเขาคิดยังไงกับเราอีก Page of Cup แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนเก่า เป็นแฟนเก่า เขาอยากจะจบไอ้เรื่องราวที่มันแบบ เคยมีปัญหากัน เคยคอนฟ lict กัน เคยทะเลาะกัน เคย ไม่เข้าใจกันอะเขาอยากจะจบเรื่องราวเหล่านั้นให้หมดเลยนะคะ ควีนถือถ้วย เขาคิดอยู่เสมอเลย ว่าเขาอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันโล่ง ให้มันเป็นอิสระนะคะ ให้ไม่มีอะไรบนโลกนี้มาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้อีก เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันได้กลับมานะคะ อะไรที่เคยเป็นนิสัยที่ไม่ดี อะไรที่ เคย เป็นอุปสรรคนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ก็คือ มันก็อาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์แหละที่เป็นในเชิงประมาณว่า พอเหมือนแบบย้ายที่ทำงานย้ายถิ่นฐานอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็อาจจะเป็นช่องโหว่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณกับเขามันอาจจะ ไม่ได้ไปต่อก็คือ อาจจะย้ายที่อยู่แบบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าย้ายที่อยู่ไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็มีผลในเรื่องของความรักเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้ไปกันต่อเนาะ เพราะว่าเขาเรียกว่า long distance relationship หรือในเรื่องของระยะทาง ถ้าคนคนนี้เขาอยู่ไกลจากคุณเขา อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะ move ที่ทำงานหรือเขาก็อยากจะเคลียร์ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เพื่อที่จะได้กลับมาคบกันนะ แล้วมี่ก็มองว่าตัวคนคนนี้เขา เหมือนกับประมาณว่าเขาคิดว่า เขากำลังนั่งคิดไม่ตกอะค่ะ เขากำลังคิดอยู่ว่าอะไรคืออุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้าง ก่อนหน้านี้ที่เลิกกันอะอะไรคือสาเหตุ และเขาก็อยากจะปรับปรุงมันเพื่อที่จะไม่ทำอีก เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องสูญเสียคุณไปอีก แล้วคนคนนี้เขาไม่อยากห่างคุณไปไหนแล้วนะคะ ควีนถือเหรียญกับควีนถือถ้วยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่าคนคนนี้เขา ตระหนักหรือคิดถึงคุณเสมอเลยนะคะ ไพ่สองใบนี้คือค่อนข้างเหงานะคะ ว่าเวลาที่เขาเหงาๆเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะ นึกถึงเพลงอะไรรู้ไหม เพลงรักแรกของนนทนนท์น่ะ รักแรกมันลืมยาก ฉันคงลืมยาก นึกถึงเพลงรักแรกของนนทนนท์จริงๆ มาดูซิแล้วเขาจะเอาขยี้ตรงนี้ดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา Ace of Cups The Devil เขารู้สึกเสียดายค่ะ Death เสียดายที่ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปเนาะ สิ่งที่เขาทำได้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก เขาอาจจะไม่ได้ทักคุณมาก็จริง แต่ในจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาขึ้นไพ่5ถ้วยนะคะ Death คือความสัมพันธ์ที่มันจบ บางคนอาจจะมีในเรื่องของฐานะการเงินความไม่เท่าเทียมในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเองดีไม่พอสำหรับคุณก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ฐานะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีผลให้คนคนนี้รู้สึกว่า เขายังไม่มั่นใจตัวเองมากพอที่จะกลับมา เพราะว่าเขากลัวว่าเขากลับมาในความสัมพันธ์แล้ว เขากลัวว่าเขาดูแลคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย The Magician ถ้าคนคนนี้เนี่ยเขายังมีหน้าที่การงานไม่มั่นคงนะคะ บี้บอกเลยว่าเขาจะ ขยันขันอู้ไพ่โอ้โหโอ้ โอ้โอ้โหทุกคน คือเปิดตัวด้วยคลิปที่พี่เห็นหน้าครั้งแรกในรอบปีเนี่ย คือมาได้ไพ่ที่ดีขนาดนี้เลยเหรอ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบการเป็นโสด เขาไม่อยากเห็นคุณเป็นโสดอีกแล้ว อ่ะ มาขยายสิทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นเราเป็นโสด สงสัยเราคงเสน่ห์แรงอะ ทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นเราเป็นคนโสดอีกแล้วคะ ทำไมมีความขี้อิจฉาเหรอ ทำไมเขาถึงไม่อยากเห็นเราเป็นคนโสด The Tower นะคะ 9 ดาบ 9 ดาบ 5 ไม้เท้า King เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาจีบ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งคุณ นะคะ ไพ่ Two of Cups อยากกลับมาแล้ว ไพ่ Death อยู่ในตำแหน่งเดียวกับไพ่ The Sun นั่นหมายความว่าอยาก จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆ อยากให้ทุกอย่างมันได้กลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆ แต่มันต้องไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอะ เพราะเขารู้สึกว่า คือถ้าการเริ่มต้นใหม่ครั้งเนี้ย คือมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่กลับไปทะเลาะหรือว่า มีปัญหากันเรื่องเดิมอีกแล้วอะค่ะ คือพี่รู้สึกว่าเขาไม่อยากปล่อยคุณไปแล้วอะ เขาอยากมีคุณอยู่ ตลอดเลยนะคะ และเขาจะ take action หรือเขาจะทำอะไรหลังจากนี้ เขาอยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆ Queen ถือดาบนะคะ เขาก็ไม่ค่อยรีบนะ มี่ว่ารีบหน่อยก็ดีนะ เอาจริงๆ รีบหน่อยก็ดีนะ คือถ้าคุณได้พลังงานนี้นะ บอกเลยยิ่งคุณผูกจิตนะ เขาจะยิ่งคิดถึงเรามากขึ้นนะคะ หลายๆคนถามว่าผูกจิตกับผูกรักต่างกันยังไง ผูกจิตอ่ะ มันคือการ ทุกอย่างมันไม่ใช่การเล่นของนะคะ ทุกอย่างมันคือการเสริมบุญ เสริมบุญเท่านั้นนะคะ แต่จะบุญมากบุญน้อยแล้วแต่ ถ้าผูกรักเนี่ย มันคือการผูกดวง คุณกับเขาให้มีบุญสัมพันธ์กัน แต่ถ้าผูกจิตอ่ะ คือมันเป็นการโดนจิตโดนใจให้เขาคิดถึงเรา เอาเราออกจากหัวไม่ได้ หรือว่าแบบ ดีกับเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือผูกจิตอ่ะอาจจะต้องทำหลายครั้ง หรืออาจจะต้องมีการเติมบ้างนะคะ ในบางโอกาส แต่ถ้าผูกรักเนี่ยคือก็จะอยู่แบบ forever เลยนะคะ forever เลย แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ดังนั้นอ่านข้อดีข้อเสียให้ดีก่อนนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้ากองเนี้ยโดนผูกจิตเข้าไปแล้ว บอกเลยว่าเขาจะทักมาเร็วขึ้นนะคะ Two of Cups แสดงว่าคุณกับเขารักกันนั่นแหละ ไพ่ความโสดเขาไม่อยากให้คุณโสดแล้วค่ะ บอกเลยเขาไม่อยากให้คุณโสดแล้ว แต่ว่าเขาเหมือนแบบ ขอวางแผนก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย 5ถ้วยนะคะ เขาเสียดายคุณมาก เขาไม่อยากให้คุณโสดเลย Hangman เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนะ แต่ว่าคุณคนนี้จะช้าหน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปผูกจงผูกจิตเนี่ย คือบอกเลยว่า ถ้าเท่าที่พี่มองนะ อาจจะใช้เวลาเป็น 7 เดือน 7 เดือนหรือ 7 วีค 7 สัปดาห์ขึ้นไปอะค่ะ ใช่ เพราะคนคนนี้เขาช้ามากจริงๆนะ เราต้องไปผูกจิตเพื่อกระตุ้น หรือถ้าใครงบน้อยอะค่ะ ก็ใช้เนี่ยน้ำหอมอันเนี้ยคือใช้ได้ครอบจักรวาลเลยนะคะ สำหรับคนที่งบน้อยอาจจะช้าหน่อย แต่ว่า มันต้องใช้ร่วมคู่กันอะ มาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา นั่งแล้วมันจม ไพ่สรุปความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะเป็นยังไงต่อ King of Swords เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ Hierophant หลายๆคนเคยไปขอพรให้แฟนเก่ากลับมาด้วยอะ High Priestess โอเค ยังไงคุณกับเขาต้องได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแน่นอน คือกลับมาครั้งเนี้ย คือกลับมาด้วยความมั่นคง ความเป็นครอบครัวนะ ไม่ได้กลับมาเล่นๆนะคะ คือคิดใหญ่ใจต้องนิ่งจริง ควีนถือดาบกับ ราชาดาบเป็นคู่กัน แล้วมันจะไปไหนกันรอดแล้ว เอาจริงๆสองคนนี้เนี่ย ควีนถือดาบตกอยู่ในตำแหน่งราชินีถือดาบบอกเลยสองคนนี้จะไปไหนกันรอดฮะ เขาไม่มีทางที่จะไปไหนกันรอดบอกเลย Seven of Wands ไพ่อุปสรรค Five of Swords Temperance ต่อให้พยายามตัดกันนะคะ มันก็จะเหมือนคนที่แบบ move on เป็นวงกลมอะสองคนเนี้ย นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้มาตอนนี้นะ อย่างที่บอกอะคือถ้าไม่ผูกจิตอะคนคนนี้เป็นคนช้ามาก ดังนั้นถ้ารอก็รอได้ค่ะ แต่จะนานหน่อยนะ แต่ถ้าไปผูกจิตก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้า เอาตามเกณฑ์ดวงเลย ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ กลับมาแต่ช้าๆนะคะ จะช้า บอกเลยคนคนนี้ช้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ เขาเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง ขอลัคนาราศีหน่อย เจมีไนน์มิถุนค่ะ ราศีตุลลัคนาตุล ราศีกุมลัคนากุม แล้วก็ราศีมังกรค่ะ Romance Angel Wedding โอ้ยไพ่ดีมาก คือกองนี้อย่าลืม manifest นะทุกคน อย่าลืม manifest ใครที่ไม่รู้วิธีการ manifest นะคะ นี่เลยน้ำหอมเสน่ห์ ใครที่บูชาไปบี้สอนวิธีการ manifest แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอให้คลิปนี้เป็นของคุณบอกเลยคลิปนี้คือโคตรตะละดี ดีระดับจึ้ง ระดับสุด ระดับสุดยอด เรายังไม่รู้เลยว่าดวงส่วนตัวเราจะดีเท่านี้ไหม ดังนั้นเราต้อง manifest ขออธิษฐานด้านล่างให้ดวงนี้เป็นของคุณ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าดวงตัวเองจริงๆอ่ะคือจะดีเท่านี้หรือเปล่านะคะ Heart to Heart Conversation เดี๋ยวคุณจะได้กลับมาคุยกัน This could be the one ไม่มีทางไปไหนรอดค่ะ บอกเลยกองนี้ยังไงก็คู่กัน คือมันจึ้งมากบอกเลย energy ดีดี คือแบบเป็นคลิปที่พี่เห็นหน้าตัวเห็นหน้าครั้งแรกแล้วเป็น energy ที่ดีมาก คือเลิศ คือปัวมาก คือปัง คือปีรูเย่มาก มาดู ข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกเรา เราอยากบอกกับเขาได้เลยนะคะ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชาเห็นไหมเฮ้ยมันกลับด้านป่ะ เออช่างมันเถอะเนาะบาร์บี้อ่านอยู่แล้ว ฉันคิดถึงเธอแทบบ้าเลย เฮ้ยเหมือนคลิปเมื่อวานเลยอะฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ เฮ้ยเหมือนเลยอะที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในที่ท่าทีที่เฉยเมยของฉัน ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันพร้อมแล้ว โอ้เขาพร้อมแล้วแหละที่จะกลับมาง้อคุณนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ ดังนั้นอยากให้คลิปนี้เป็นของเราก็ manifest ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ ใครที่สนใจตอนนี้อาจารย์เหลือประมาณ 5 ที่นั่งมั้งอาจารย์เพิ่งไปจองที่นั่งมานะคะ ก็คือแบบห้องที่อาจารย์ไปจองอ่ะ คือเหลือประมาณไม่เกิน 3-5 ที่นั่งเนี่ยแหละนะคะ พอดีว่ามันมีคนที่ทักมาแต่ยังไม่ firm นะคะ ก็เลยตอบไม่ได้ ดังนั้นก็รีบๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นโอกาสครั้งแรกแล้วครั้งเดียวจริงๆ ที่จะได้จับมือทำนะ จะบอกว่าราคาคลาสที่เรียนเจอตัวจับมือทำเนี่ยคือ 30,000 นะ คือถ้าไม่มาครั้งเนี้ยคือบอกเลยว่าพลาดมากจริงๆ เพราะอาจารย์ไม่เปิดเลย 6 ปีที่รอคอยอาจารย์ไม่เคยเปิดเลย อาจารย์เปิดคอร์สออนไลน์ได้ราคานี้จริงๆ ไม่เชื่อก็ลองถามแอดมินเลยว่าคอร์สออนไลน์ราคาเท่าไหร่ บอกเลยราคาเท่ากัน อาจารย์ไม่ได้ตอแหลนะ อาจารย์พูดจริงๆ อาจารย์ให้ราคาเท่ากันเลยดังนั้น โอกาสเนี้ยคือไม่มาคือพลาดสุดๆเลยนะคะ แล้วไว้เจอกันทุกคนนะ ถ้ามีบุญสัมพันธ์ต่อกันมากพออ่ะ มันต้องมา มันต้องได้เจอกันนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย